สวัสดีค่ะ ครูเองนะคะวันนี้วันนี้เนี่ยคุณครูก็จะมาอธิบายนะคะนะเกี่ยวกับเรื่องการเรียนภาษาอังกฤษของชั้นประถมศึกษาปีที่สามค่ะ แต่คุณครูอาจจะใช้หนังสือเล่มนี้ค่ะ Step Up นะคะ English Step Up English ทำไมถึงใช้เล่มนี้รู้ไหมคือไม่มีไม่คือไม่มีอะไรเลย แค่รู้สึกว่าหนังสืออ่ะมันสวยมากๆ ข้างในมันสวยมากๆนะคะ แค่ข้างในแบบว่าด้านในสวยมาก แล้วก็ความรู้เนี่ย เออ มันโอเคมาก หนังสือเล่มนี้นะคะ เขียนโดย กลุ่มสาระเรียนรู้ภาษาต่างประเทศนะคะ เป็นหนังสือของแอนแอนส์วินเรียมนะคะ โดยสำนักพิมพ์ธัญพรนะคะ ตรงนี้นะคะอ่ะสามารถไปซื้อได้ตามร้านค้าขายหนังสือทั่วไปได้เลยนะคะ เล่มนี้นะคะ โอเคไหมคะอ่ะแค่นี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาหัดเรียนว่าอ่ะปสามเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ และนี่ก็คือหน้าตาของหนังสือของเรานะคะ นี่ค่ะ เขียนโดยบริษัททานปัญญานะคะ คุณครูขออนุญาตอบอกอที่นิดหนึ่ง แล้วก็คุณแอนนะคะวิลเลียมส์นะคะ เป็นผู้เขียน เป็นหนังสือเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามนี่เองค่ะนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในหนังสือเล่มนี้มีอะไรบ้างนะคะอ่ะก็ content นะคะ content ของเขาเนี่ยเราก็จะเริ่มตั้งแต่แรกๆเลย นั่นก็คือเรื่องของ Welcome to School นะคะ ก็จะอยู่ใน unit ที่หนึ่งนะคะ Lucy and Family ก็จะอยู่ใน unit ที่สองนะคะ แล้วก็ In the Kitchen ในครัวใช่ไหมอ่า อยู่ใน unit ที่สามนะคะ แล้วก็มีอ่า unit ที่สี่ก็จะเป็นในเรื่องของ at the zoo unit ที่ห้าจะเป็น fun at the beach unit ที่หกก็จะเป็น go to town unit ที่เจ็ด what time is it แล้วก็ unit ที่แปด happy birthday นะคะ ถัดไปนะคะ welcome to school นะคะ เขาก็จะมีบอกให้แต่ละอย่างว่า vocab ของเขามีอะไรบ้างตามนี้เลยนะคะ structure นะคะ grammar เรียนเรื่องอะไรบ้างนะคะ ห้าถึงแปด มีอะไร structure หรือ grammar มีอะไรบ้างนะคะ คราวนี้เราก็มาดูที่บทที่หนึ่งนะคะ ที่เราจะต้องเรียนนะคะ มาดูกันที่บทที่ unit ที่หนึ่งที่บอกว่า welcome to school นะคะ welcome to school นะคะ welcome to school แปลว่าอะไรคะเด็กๆ เด็กๆก็รู้อยู่แล้ว ผู้ปกครองก็รู้อยู่แล้วแหละ แปลว่ายินดีต้อนรับสู่โรงเรียนของเรานะคะ ยินดีต้อนรับสู่โรงเรียนของเรา Wake up Tom นะคะ เขาก็บอกว่า ตื่นได้แล้วจ้าทอมนะคะ ตื่นได้แล้วจ้าทอม It's time for school นะคะ It's time for school นะ ก็คือประมาณว่ามันถึงเวลาเรียนแล้วนะคะ ไปโรงเรียนได้แล้วลูก Good morning, Mom. สวัสดีตอนเช้าครับแม่ Here is your bag. นี่คือกระเป๋าของเธอนะลูก นี่คือกระเป๋า Here นี่คือ กระเป๋า ของลูกนะ Have a great day, honey นะคะ Have a great day, honey ก็คือเออขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีนะลูกลูกนะ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดี Have a great day, honey เวลาเราใช้เรียกลูกนะคะ เราใช้คำว่า honey ได้เลยนะคะ แล้วก็ goodbye, Mom. Goodbye, buddy. แล้วก็มีเสียงหมานะคะ หมาของเขาก็จะออกเป็น woof woof นั่นเอง Good morning, kid. I'm your teacher. My name is May นะคะ My name is Miss May อ่าแสดงว่าครูเป็นโสดอยู่ปะเนี่ยนะคะ สวัสดี ฉันชื่อเมย์นะ Hello, Miss May. Hi, Miss May. It's nice to meet you today. มันดีมากเลยนะคะที่ได้เจอคุณในวันนี้ I'm I am fantastic. Thank you. See you in class นะคะ I am fantastic ฉันรู้สึกดีมากๆเลยนะคะ Fantastic ก็คือ โอ้ดีใจมากที่ได้เจอเด็กๆในวันนี้นะคะ เดี๋ยวไปเจอกันในห้องเรียนนะจ๊ะเด็กๆอ่าครูก็บอกแบบนี้นะคะ เราไปดูต่อว่าเหตุการณ์ถัดไปเนี่ยก็จะเป็นแบบฝึกหัดเลยนะ แบบฝึกหัดเป็นเรื่อง Welcome to School นะคะ ก็จะเริ่มจากนี่เลย Wake up นะคะครูเขาบอก